กรรมการทุกท่านครับกรรมการทุกท่านท่านต้องชิมด้วยนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ชิมนะครับ กรรมการแบบตัดสินยากเหลือเกิน ทุกหมู่เต็มที่จริงๆ แม่ครัวพึงระลึกไว้เสมอว่า ส้มตำครกนี้ท่านจะต้องให้กรรมการชิมด้วยนะครับ ต้องมีพร้อมทั้งลีลาพร้อมทั้งความแซ่บนะครับ